สวัสดีครับ วันนี้บริษัท mcc เอ็นจิเนียริ่ง 2011 จำกัด และ Mr. Horn Sport Ground วันนี้นะครับเป็นวันที่ 8 นะครับ ที่ได้มาทำการสร้างล็อกบอร์ดนะครับ แล้วก็ปรับปรุงพื้นนะครับ ชั้นดาดฟ้าชั้น 8 นะครับ ตอนนี้ลูกค้าที่อยู่สาทรนะครับผมนราธิวาส 8 นะครับผม ตรงนี้หลังจากที่เราทำการรื้อนะครับรื้อกระเบื้องนะครับมาตรงนี้นะครับ เดิมที่ฝั่งนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งที่ทางเราทำอยู่ จะเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับผมเราได้ทำการรื้อกระเบื้อง แล้วก็ทุบตัวคานนะครับ ตรงนี้ทั้งสองด้านออก เจอปัญหาว่าระดับไม่เท่ากัน ก็เลยต้องใช้ปูนฉาบบาง แล้วก็ปูนซ่อมโครงสร้างมาช่วยในการปรับระดับนะครับ ตรงนี้จนได้ระดับแล้วเราก็ทำการแล่งหน้าด้วยมาสติกนะครับผมสองรอบ จนได้ระดับนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ทำการทาสีรองพื้นรอบแรกนะครับ รองพื้นรอบแรกก่อนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการขัดนะครับ ขัดด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการทาสีรอบ 2 รอบ 3 นะครับผม ให้เป็นสนามพิกบอลนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็ทากำแพงน็อกบอร์ดนะครับผมทางบริษัทเราเนี่ยรับสร้างซ่อมแซมปรับปรุงสนามกีฬาไม่ว่าจะเป็น indoor outdoor นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ หรือที่ท่านใดยังไม่มั่นใจนะครับ ตรงนี้ก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับ ที่ 080 297 5850 นะครับ ช่างนบนะครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องงบประมาณทางเรายินดีที่จะพยายามทำงานที่มีคุณภาพในงบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้นะครับผม สนใจโทรมาติดคุยได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ขอบคุณครับ